เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ศูนย์การค้าตลาดรังสิต จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์จำนวน เก้าสิบเก้า รูป เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ปีที่ ห้าสิบ ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณปิติพงศ์ พิศาลบุตร กรรมการผู้อำนวยการบริษัทนวกิจประกันภัยจำกัดมหาชน เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทางด้านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้จุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แล้วกล่าวน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันร้องเพลงต้นไม้ของพ่อ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาวีรวัฒน์ วีรวัฒโก เปรียญธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เลขาธิการสหภาพ พระธรรมทูตไทยในอินโดนีเซีย แอฟริกา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำทุกท่านปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์ผ่องใส น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากนั้นคุณสิทธิพล ผู้สมบุญ ประธานหอการค้าจังหวัดปทุมธานี นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาบาลี ส่วนคุณสมจิต จันทรัตติการ กรรมการผู้จัดการบริษัทรังสิตร่วมพัฒนา จำกัด นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาไทย จากนั้นคุณพัสพล ชัยสุริยาทวิกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานี นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เป็นสังฆทานเป็นภาษาบาลี ทางด้านคุณสุวัฒน์ เดชเทวันดำรง ประธานกรรมการตลาดไอยรา นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน ลำดับสุดท้าย คุณกุลสิริ สิริรัศมีกุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ บริษัทรังสิตร่วมพัฒนาจำกัด นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่แขกผู้มีเกียรติจะได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ประธานสงฆ์และคณะสงฆ์จำนวน เก้า รูป สำหรับการตักบาตรในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ โดยมีพสกนิกรร่วมทำบุญตักบาตรกันเป็นจำนวนมาก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และที่สำคัญเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้มีพ่อแม่ลูก มีกิจกรรมที่สร้างความอบอุ่น โดยมาทำบุญใหญ่ร่วมกัน ถือเป็นการปลูกฝังศีลธรรมให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไปอีกด้วยค่ะ
เป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะถึง ห้าสิบ ปีนะครับ ที่ทางตลาดรังสิตเนี่ยนะฮะ ได้มีการทำบุญตักบาตรอาหารแห้งและเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มต้นปี สอง ปี แต่ปฏิบัติติดต่อกันมาถึง ห้าสิบ ปีนะครับ ห้าสิบ ปีแล้วก็มีเว้นว่างไปนิดเดียวในช่วงที่เราเจอวิกฤตการณ์โควิดนะครับ แล้วต่อจากนี้ไปก็จะมีประเพณีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่เรารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีในวันพ่อแห่งชาตินะครับ ปีละครั้งเดียวนะครับ ก็ถือว่าทำบุญใหญ่เพื่อให้ พระองค์ท่านนะฮะนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ ที่มีพระคุณต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยพระสงฆ์นิกรทั้งหมดนะเราไม่ลืมพระองค์ท่านโดยเด็ดขาดนะครับ
ห้าสิบ ปีมาแล้วค่ะ เราไม่เคยหยุดในการสร้างความดีในการแสดงความกตัญญู แล้วก็ปีนี้ก็เช่นกันค่ะ เราทุกคนผนึกกำลังกัน ตักบาตรนิมนต์พระสงฆ์มา เก้าสิบเก้า รูป แสดงความกตัญญูต่อแผ่นดินเรา โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรา ท่านเป็นต้นแบบของแผ่นดิน ท่านเป็น เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราชาวไทยเลยค่ะ เราภาคภูมิใจที่เราเกิดในแผ่นดินไทย นี่คือเสียงจาก ชาวรังสิต ศูนย์การค้าตลาดรังสิตค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากอะค่ะ ที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่าน เพื่อนๆกัลยาณมิตรหลาย ๆ ท่าน องค์กรต่างๆ อย่างเช่น บริษัทต่างๆ สิบห้ากว่าบริษัทที่มาร่วมด้วย ให้ความสำคัญในการร่วมทำบุญตักบาตรในประเพณีของชาวไทยเราค่ะ
กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ